พิธีเปิดได้เลยนะครับ ผมโยธวาทิตจาก หลังจากนี้นะครับขออนุญาต
พอเรียงสายคนถือธงนะครับตอนที่ผ่านหน้าประธานขอให้ทำความ
ไป ใช้เสียงที่ กองอำนวยการ
อ้าวอ้าวอ้าวสวยงามครับสวยงามครับ โอ้ย แหมสีฟ้าสวย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม
นำโดย leader ทั้งสี่สีจากสีฟ้า สีเขียว สีเหลือง และสีชมพูค่ะ
บำรุงรักษา มูลกลาง ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์บุรีรัมย์ ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนล่างจังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานตลาดกลางยางพาราบุรีรัมย์ ด่านกักกันสัตว์บุรีรัมย์ และศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์ ขอเสียงสีฟ้าหน่อยได้ไหมครับ
สีฟ้าบอกว่า
มากนะครับผม
อันนี้เป็นขบวนสีฟ้านะคะ เรียกว่าทีมสายน้ำนะคะทีมสายน้ำนำโดยโครงการชลประทานบุรีรัมย์ค่ะ ในส่วนของเกณฑ์คะแนนนะคะ เรามีให้นะคะจำนวนผู้เข้าร่วมขบวนนะคะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะในการ
และพัฒนาอาหารสัตว์บุรีรัมย์ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบุรีรัมย์ ศูนย์ควบคุมยางบุรีรัมย์ และสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่แปด
นะคะทำท่าหยุดเผาอีกแล้วหยุดเผา
หยุดเผาอะไรเอ่ย
นะคะซึ่งตรงกับประเด็นร้อนในช่วงนี้เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เราต้องรณรงค์นะคะไม่ให้
บัวสีเขียวก็ยาวสุดลูกหูลูกตานะครับผม วันนี้พร้อมมาก มาในธีมของวันดินโลกนะครับ World Soil Day ดินกำเนิดวันดินโลก ดินดีน้ำสมบูรณ์เกื้อกูลชีวิต ขอเสียงสีชมพูหน่อยได้ไหมครับ สีของพิธีกรชายนะครับ วันนี้มีขบวนพาเหรดครับ ผลผลิตทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่านะครับ แล้วก็แก๊งกองเชียร์ของเรานะครับ พอดอกไม่หลายใจส่วนใหญ่ อ่านไม่ทันนะครับผม
ออกกำลังกายเพื่อให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง สอง สร้างความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและการแข่งขันกีฬาพิรุณบุรีรัมย์เกม หกแปด ประกอบไปด้วย ยี่สิบเก้า หน่วยงาน แบ่งออกเป็นสี่สี คือ สีเขียว โดยจัดให้มีการแข่งขันกีฬาสากลรวม ห้า ประเภท ได้แก่ วอลเลย์บอล เปตอง แชร์บอลงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดการแข่งขัน และก็ต้องขอขอบคุณธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ รถพยาบาลเวชภัณฑ์พร้อมเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลเลิกแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้ประกอบพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กีฬาในครั้งนี้ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์มีส่วนร่วมและเข้ามาร่วมในการจัดกิจกรรมจากทุกๆหน่วยนะครับ ในการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์
ท่านเบญจพล ภาสกานนท์นะครับ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วุฒิการศึกษาปริญญาตรีนะครับ สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยา วันนี้นะครับเราได้ใช้นะครับ เทคโนโลยีใหม่นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนะครับ เป็นเครื่องจักรกลในการลดต้นทุนทางการเกษตร สาม สอง หนึ่ง พิรุณบุรีรัมย์เกมนะครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากท่านจำเริญ
พร้อมนะครับไลแมนผมอยู่ไหนฮะไลแมน
ฝั่งสีชมพูเป็นผู้เปิดก่อนนะครับ
ใครคือไลแมน
อืม โอ้ นาทีแรกเริ่มดุดันแล้วครับผม โอเค ลูกออกครับเป็นลูกทุ่มของทางฝั่งสีเขียว ทุ่มเข้ามาครับ เอาแล้ว
มองเห็นตะวันกับมองเห็นฟุตบอลนะลูกเดียวกัน
เอาละครับล็อกแล้วล็อกแล้ว เอาคนนั้นระวังโอ้ยว่าตะหลุย เอาแล้วไปแล้ว ออกด้านหลังครับ
นี่แหละเหตุผลที่ไม่อยากให้เอา
โอเคครับ
แต่ตามช่วงอายุนะห้าสิบก็เปลี่ยนกับห้าสิบนะห้าสิบจะเปลี่ยนกับสิบห้าไม่ได้นะ เเพราะฉะนั้นถ้าถ้าห้าสิบไม่มีตัวเปลี่ยนท่านก็ต้อง ทั้งทั้งยี่สิบห้านาทีฮะรับผิดชอบไปด้วย โอ้ยรถแห่ก็มา
ขณะนี้ฟุตบอลของเราเข้าไปในที่ สนาม สีเขียวล็อกสีชมพู
ขออนุญาต
ปุ่มเป็นครับ เอาสีเขียวสีเขียว แห้งแล้ว เป็นลูกทุ่มของทางสีชมพู ทุ่มเข้ามา
สีเข้มยิงไม่ได้ สีชมพูเปิดไปเขียวรับ
บอลครับสี
ครับจะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งครับในการจัด พิรุณบุรีรัมย์เกมครั้งที่ หกสิบแปด ครั้งนี้นะครับ หลักๆก็คือต้องการให้บุคลากรในหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็หน่วยงานในเครือข่ายนะครับได้มีความสัมพันธ์ที่ดีเริ่มต้นจากการออกกำลังกายทำร่างกายให้แข็งแรงจิตใจสดชื่น ซึ่งการทำงานราชการเราปัจจุบันเนี่ยมันจะมีความเครียดสูงนะครับยิ่งภาวะสิ่งแวดล้อมหรือภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เจ้าที่ราชการบุคลากรก็จะมีความเครียดไปด้วยเพราะนั้นถ้าได้ มีการรีแลกซ์โดยการออกกำลังกายโดยการ ร้องรำทำเพลงมีกิจกรรมร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้จิตใจสดชื่นเบิกบานคลายเครียดจากการทำงานและที่สำคัญแต่ละหน่วยซึ่งก็มีไม่ต่ำกว่าสิบนะครับในกระทรวงเกษตรเขาก็จะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกันหลายๆเรื่องต้องเชื่อมโยงด้วยการ สร้างความสัมพันธ์และความสนิทสนมส่วนตัว บางครั้งการประสานงานด้วยระบบหนังสือราชการอย่างเดียวก็อาจจะล่าช้า การพูดคุยกันในลักษณะความเป็นเพื่อนจะสร้างความรักความสามัคคีที่ดีแล้วก็งานจะสำเร็จสุดท้ายเนี่ยพี่น้องประชาชนก็จะได้รับ ความสุขและแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยเรามีภาวะ พี เอ็ม ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะหน่วยก่อสร้าง หน่วยภาคเกษตรหน่วยภาคแปรรูปอะไรต่างๆก็จำเป็นจะต้องให้ความร่วมมือกันเพราะฉะนั้นงานกีฬาสัมพันธ์ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ได้ผลและก็เกิดประโยชน์ครับ